สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม Hearthstone วันนี้ก็มาอยู่กับ deck ที่ขอกันเข้ามาอีกนะครับสำหรับ deck ชาแมน EVO นะครับชาแมน EVO คำว่า EVO คืออะไร EVO คือการเปลี่ยน minion ของเราให้เป็นขั้นสูงกว่านะครับ ด้วยการใช้สถานที่อย่างบ่อโคลนตมที่เปลี่ยน minion ฝ่ายเรา เป็นตัวที่มีค่าร่ายเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับ หรือจะเป็นการใช้เวทมนต์อย่างคลื่นย้อนความหลังนะครับ เปลี่ยน minion ทั้งหมดเป็น minion ระดับตำนานแบบสุ่มจากอดีต ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ deck เราก็จะต้องเน้นลง minion ซึ่งเมื่อ minion ของเราที่ลงมาแล้วก็จะสร้างตัวออกมาเยอะแยะนะครับ เพื่อให้เรามีบอร์ดเยอะกว่าในการเปลี่ยนร่างนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวจะทำอย่างนั้นได้ก็จะมีเมอร์ล็อกโกลฟินนะครับ มีแพชเซสจอมเหินหาว ซึ่งเป็นการ์ดของ Demon Hunter นะครับ ที่เมื่อคำรามสู้ศึกแล้วจะสับล่มชูชีพเข้า deck เรา หก ใบนะครับ เมื่อจั่วได้จะเรียก หนึ่ง หนึ่ง บุกทะลวงออกมา แล้วทำไมถึงใส่การ์ด Demon Hunter ได้นะครับ มีมีหลายคนนะครับสงสัยนะฮะไม่คนที่ไม่ได้เล่นนานนะครับสำหรับชุดใหม่นะมันจะมีการ์ดตำนานแบบนี้นะเกือบทุกอ่าทุกเผ่านะครับ ของชาแมนก็จะได้คุกกี้พักผ่อนนะเป็นเมอร์ล็อกโจรสลัดเป็นนักท่องเที่ยวของ Demon Hunter นะครับ นักท่องเที่ยวของ Demon Hunter คือเมื่อใส่ใน deck แล้วก็จะสามารถใส่การ์ด Demon Hunter จากชุดใหม่ได้นะครับ แล้วตัวนี้มีความสามารถด้วยหลังจาก minion ฝ่ายเราตายสุ่มเรียก minion ที่มีค่าร่ายมากกว่า minion ตัวนั้นหนึ่งออกมานะครับก็เป็นการ EVO อีกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีใบเรียก minion ออกมาเยอะๆนะครับ อย่างสัญญาแห่งการเด่งพุทธาเมื่อเริ่ม turn ถัดไปของคุณเรียกโจรสลัดที่มีบุกทะลวงหนึ่งหนึ่งออกมาสามตัว พวกนี้ก็จะเพิ่ม minion บนบอร์ดเราได้ด้วยเอาไว้ใช้ในการแปลงร่างนั่นเองนะครับ ไป เราลุยกันเลย
เมอร์เกิลพบกับลูนาร่า
มาครับตาแรกเออเหอ
เพลงใหม่เริ่มแล้ว
ก็โอเคอยู่นะ เล่นได้อยู่ ถ้าเขาไม่ลง turn หนึ่งนะครับ โอเค โทเทมไปเลย เพิ่มเกราะ อ้าว กัดโทเทมเรา แจ๋วสิ buff ครับสองสามครับ ให้ minion แล้วก็จั่วแบบเดียวกันขึ้นมา ตี โทเทมมาครับ ของดี ลงทุนเลยครับ ตะปบ ตะปบก็ตะปบไป เจอมังกรือ เจอมังกรือ
ระวังตัวด้วยเด็ก มีอันตราย
อือหือ ไม่ยากครับ แปลงร่าง แปลงร่างแปลงร่าง บัตรซบ อือหือ นี่ไหมเราจะเปลี่ยนร่างให้เป็นตัวอื่น นี่ไงครับแปลงร่างเป็นตัวอื่น
บรรยากาศคืนนี้มีเวทมนต์
แปลงร่างเป็นตัวอื่นครับตัวนี้บอกว่าเมื่อมินเนี่ยนเราตายนะจะเปลี่ยนร่างเป็นมินเนี่ยนที่มีค่าร่ายสูงกว่า บูสมารัวๆว่ะยังไงดิ โอเคกา เออยังไม่ลงนะครับตัวนี้รอนี้ก่อน อือหือ
ตะลึงเป็นตา
ตีตีตี เพิ่มเกาะ เทิร์นหน้าโดนเสกแมงมาอีกสามตัวนะครับ
ข้าขอมอบของขวัญเหล่านี้ให้โลก
ไม่เท่าไหร่ จะจั่วการ์ดหรือจะฮิว จั่วการ์ดว่ะ เหลือแค่สองมานา
ความงดงามของธรรมชาติ
ลง มังกือลงมังกือเรียบร้อยกะ ลงนรกไปซะ อุยา เอาไปเลยครับกระหายเลือด ฟุ่ม กระหายเลือด เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ตีตัวนี้เดี๋ยวนับก่อนนะครับสิบห้าโอ้สบาย ตายไปเลยนี่ นี่ นี่ไงเรียบร้อย ประประเบิดผ่านโลด ผ่านดิ ยังไง เรียกมินเนี่ยนเข้าได้หนึ่งออกมาหนึ่งตัว
ข้าได้กลิ่นหอมในแม่น้ำตรงนั้นร่อนมันเข้าไป
โอ้จัว ตายไปยังมาจั่วอะไรเยอะเดี๋ยว turn หน้าเขาก็ลงอีกนะครับจะจั่วการ์ดเพิ่ม แล้วเราจะยิงทิ้งไป
ข้าได้กลิ่นทองในแม่น้ำตรงนั้น ร่อนมันเข้าไป
ยิงทิ้งไป แล้วเราก็ตีหน้า แบบต่อเนื่อง แล้วเขาก็จะ boost mana ไอ้ยะ แจ๋วแจ๋วเลยวะ
หว่านเมล็ดพันธุ์แล้ว
boost mana เราก็จะใช้คอยเหมือนกันครับตีหน้าลงกบ กบอบอบ
เสร็จแล้ว
จบ turn พอกบนี้ลงมาก็จะเปลี่ยนเป็นเนี่ยแล้วหนึ่งตัวให้กลายเป็นกบเหมือนกันนะครับ
เปิดใช้งานเครื่องเคลื่อนย้ายจิต ที ซีหนึ่งสามศูนย์
เฮ้ย น่าเกลียดว่ะ น่าเกลียดว่ะ มีการยึดด้วยคำรามสู้ศึกถ้าคู่ต่อสู้มีมินเนี่ยนสี่ตัวหรือมากกว่าควบคุมหนึ่งตัว เลว
แวะดมดอกไม้ข้างทาง
อ๋อฮะ อืม เปลี่ยนร่างเล่นหนึ่งตัว
ทุกชีวิตประสานกลมเกลียว
เสร็จแล้ว
เพิ่มเกราะครับปึ๊บเออดีได้ตัวนี้มาคุกกี้พักผ่อน ลายเก้าจะลงซีรีแอกอะสิ
ระวังตัวด้วยดีกว่า มีอันตราย
เจ้ามันก็เป็นแค่ทาสของนักเชิดหุ่น
อ๋อหอ อ้าวนิ่งแสดงว่าไม่ค่อยได้ของดีเท่าไหร่สินะ ว้าย
ทุกคนพร้อมหรือยัง
เปลี่ยนร่างไปเลย จบ turn ครับได้เตอร์อ่อนเท่านั้นเลยวะ
อาจจะ แต่ไม่เชื่องช้า
บูสมานา
ทุกชีวิตประสานกลมเกลียว
อืม ใจเย็นนะจ๊ะ นี่อะไรเนี่ยเวทมนตราร่ายสองครั้งอย่างนั้นเลย
กลับมานี่เลย นี่คือครอบครัว
แปลงร่าง
เสร็จแล้ว
จบเทิร์น
ข้าขอมอบของขวัญเหล่านี้ให้โลก
ทุกชีวิตประสานกลมเกลียว
อือหือ จั่วไป
คุณธรรมของพงไพร
ยอกซารอน บัตรซบแล้วไง บัตรซบแล้วไง
เจ็บดีตากาบะ
ลงครับแย่แล้วครับ เขา control แล้ว ดูมคินไม่รู้สึกแล้วตอนนี้ดูมคินน่ะ อาหาตายไป
ความอัศจรรย์ของชีวิต
ยึดแมงกูอีก
ความหวังคือภาพลวงตา
เข้ามาสอง เราก็หมดมุกเหมือนกันนะครับ ลงอะไรได้ก็ลง
เสร็จแล้ว เรียงร้อยเวทมนต์
แปลงร่างนะครับดูเขายื้อแล้วนี่ยากแล้วนะครับ
รีสอร์ทสำหรับทุกคนและทุกคนเป็นแขกของข้า
จูการ์สามใบ หรือว่าเรียกตำนาน จั่วการ์ดสามใบครับการ์ดที่จั่วจะมีค่าได้เป็นศูนย์ แล้วก็เรียกมินเนี่ยนตำนานออกมาสองตัวแล้วก็ขึ้นมือหนึ่งตัว เป็นอันนี้ด้วยนะครับไม่เป็นเป้าด้วยนะครับทำยังไงดี ยิง แล้วก็ต่อยหน้าเรา เรียบร้อยเลยผมว่าตานี้เสร็จแล้ววะ เละมากองดองมากองท่องแล้ว จั่วมาครับ สับไป เสกมา ตีไป ทำอะไรได้ก็ทำครับตอนนี้ มาแล้ว ซี ดี แอค อืม อืม ยากแล้ว ตับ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  อ่าหมดสิ้นเนื้อบรรดาตัว ลงไปให้หมดครับมีอะไรก็ใส่ไปให้หมด นี่นะ นี่นะ เรียบร้อย ตีมา สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกตัวนี้อีกเจ็ด เรียบร้อยนะครับรอเขาจบเกม ตีสิคะ นับหนึ่งถึงสิบไม่ตีผมจะออกเออ แค่นั้นแหละ เรียบร้อยไม่ไหวจะเคลียร์ท้ายเกมสู้ไม่ได้นะครับแนว
เมอร์เกอร์พบกับมัลฟิเรียน
ดรูอิดนะครับ
ฝันร้ายต้องจบลง
ยังฮิตเหมือนเดิมดรูอิด ยังไง ปั๊บ เอาผ่าน ไม่มีอะไรก็ผ่าน
เวลาไม่เคยคอยผู้ใด
ชักช้า แค่นั้นแหละ ลงโทเทมนิเดอร์ร็อกครับจบ turn ก็จั่ว turn หน้าเราจะใช้สัญญาแห่งการดิ่งพระสุธานะครับแล้วก็ turn สามจะลงตัวนี้ กัดตัวนี้ไปกัดโทเทมเราไปเฮ้ย ไม่ตีโทเทมด้วยคือคือยังไงครับ เพิ่มเกาะจั่วดีครับอย่างนี้ไล่สามมันคือ บูสมานา อ่าฮะ เราก็เรียกออกมาเลยสามตัวปับปับปับ แล้วก็โจรสลัดดีครับลงไป
เสร็จแล้ว
ตีตีตี จั่วการ์ดเพิ่มด้วยโอ้โหเตรียมตัวตาย ต้องเคลียร์บอร์ดนะครับ turn ห้าแล้วทำอะไรตัวนี้บอกว่าทุกครั้งที่โจรสลัดโจมตีจะได้บวกหนึ่งนะครับเอาแล้ว ไม่มีปัญหาครับ ตี ตีแปลงร่างนะ แปลงร่าง
เสร็จแล้ว
เป็นกบอบอบ
ระวังตัวด้วยเด็ก
อือหือ โอ้โห เราฆ่าให้หมดแล้วก็แปลงร่างบอร์ดแจ๋วแจ๋วไปเลย แปลงร่าง
เสร็จแล้ว
โอ้โหจบ turn turn หน้าโดน บวกพลังโจมตีถ้าบวกสามทุกตัวมีแปด mana ยังลงซีรีแอกไม่ได้ ยอกก็ไม่ได้ ช่วยไม่ได้ เรียบร้อยแล้วมั้ง ถ้ามือมันขึ้นดีมันก็เล่นได้แบบนี้เลยถ้าถ้าเขาเคลียร์บอร์ดเราไม่ออกช่วงต้นเกมนะครับ turn หกก็ตายได้เลยเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย หลังจาก Overlord บวกสองโจมตีด้วย ไม่มีอะไรครับที่เหลือก็ธรรมดา อันนี้ตี minion แล้วก็เด้งเข้าหน้า
เวลาไม่เคยคอยผู้ใด
เอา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 เวลาจะหมดเวลาจะหมด เร็ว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  คนพบเวทนะครับสามอย่างเอาอะไรอะ เวลาจะหมดแล้วเพื่อน หืม เราเสียแค่เป็นกบได้นะแต่มันจะไม่ตายตายเปล่าวะตายดิ สิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดพอดีเป๊ะ โถเอ้ยมันจะมาฮิวอะไร กลายเป็นกบไปซะ บัฟให้นี่เลย ลิงมันตีเข้าหน้าอยู่แล้วไง ตายไปซะ เรียบร้อย ประประเบอสามตาเจอดูอิดสามตาเลยนะครับฮิตจริงๆแต่ก็พอสู้ได้นะถ้ามือเราดีแบบช่วงต้นเกมแบบนี้นะครับแต่ถ้าท้ายเกมแล้วก็ยอมเข้าไปซะเจอกันใหม่ episode หน้านะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ